พงศาวดารภูตเทพตอนที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า โห ข้าเหยียบลงบนพื้นเปลวเพลิงก็ลุกท่วม นี่มันออร่าที่น่าสะพรึงกลัวของพลังเต๋าที่ยิ่งใหญ่ พลังของสวรรค์และโลกได้รวมเข้ากับข้าแล้ว มีกฎที่หลากหลายที่น่าทึ่งบนเส้นทางแห่งนี้ นี่คือสถานที่กำเนิดของมหาเปลวเพลิงสีทองอันแสนโกลาหล ทุกก้าวเดินที่ข้าเดินนั้นสะท้อนถึงต้นกำเนิดของพลังเต๋าที่ยิ่งใหญ่ที่นี่ ชายคนนี้ได้ฝึกฝนเต๋ามาแล้วกี่ครั้งกันนะ พี่อูอยากจือพลังวิญญาณของงูเหลือมสีชาติตัวนี้แข็งแกร่งมาก เขาน่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในระดับบนๆของนิกายเลยล่ะ ซุยหลิงมีสายเลือดของจิ้งจอกเก้าหางการรับรู้ของนางไม่ผิดแน่ ยังไงก็ตามเรามาสังเกตกันก่อนดีกว่า ในเมืองขนาดใหญ่แบบนี้ ผู้คนอยู่ที่ไหนกันนะ มีคนอยู่นั่นไปกันเถอะ เร็วเข้าเร็วเข้า งูสีชาติมีอะไรผิดปกติอย่างนั้นหรือ ไม่มีอะไร บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวปล่อยพวกเราไปเถอะ เสียงดังจริงๆ นั่นไงล่ะบุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวอยู่ที่นั่นแล้ว นั่นมัน นั่นคือบุตรศักดิ์สิทธิ์เหลยหมี่แห่งหอวิญญาณอัศนี ส่วนนั่นน่ะธิดาศักดิ์สิทธิ์อยู่ซินแห่งหอวิญญาณวาลี บุตรศักดิ์สิทธิ์เฟิงหลิงแห่งหอวิญญาณลม บุตรศักดิ์สิทธิ์หมานป่าแห่งหอวิญญาณวิภพก็มาด้วย และบุตรศักดิ์สิทธิ์จินมู่แห่งหอวิญญาณไม้ก็มาเช่นกัน โม่หยานนี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านบุตรศักดิ์สิทธิ์คนพวกนี้จับตัวข้าไปและข้าไม่สามารถทำภารกิจได้สำเร็จได้ โปรดอภัยให้แก่ข้าด้วยเถิดบุตรศักดิ์สิทธิ์ไร้ประโยชน์สิ้นดี สังหารพวกมันให้หมด อย่าปล่อยให้ใครมาขัดขวางแผนของข้าได้ ขอรับ โอ้ลูกน้องของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวต่างก็อยู่ในระดับสูงสุดของระดับวิถีมังกรแล้ว เอ๊ะ เลือดของพวกเขาถูกดูดซับด้วยเสาพวกนี้ มันยังเรืองแสงอยู่ เหล่าคนที่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวพามาคือเหล่าชนชั้นสูงของห้องโถงวิญญาณเพลิง เหล่าคนที่อยู่อีกฝั่งของทะเลทองคำล้วนเป็นอัจฉริยะของนิกายเทพอสูร พวกเขาจะสู้กับบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวได้ยังไงกัน บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวเป็นบ้าไปแล้วหรือยังไงกัน เขากล้าทำแบบนี้กับเราได้ยังไง โถ่เว้ยเมื่อพวกเราออกไปจากบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์เราต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับท่านอาจารย์ เพื่อให้ลงโทษหอวิญญาณเพลิง ฮ่าฮ่าเจ้าพวกมดปวกเดิมทีข้าทิ้งพวกเจ้าไว้ในทะเลทองคำเพื่อให้ทางออกกับพวกเจ้า แต่ในเมื่อพวกเจ้าใจร้อนอยากตายข้าจะตอบแทนความปรารถนานั้นให้กับพวกเจ้าเอง ฆ่าพวกมันให้หมดเพื่อช่วยเหลือบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวให้ได้ อย่าฝันไป อัศนีพิโรธ ความโกรธของห้วงทะเล วายุพัดกวาดเมฆา มังกรพันรอบไม้โบราณ ศิลาถล่มฟ้า เปล่าประโยชน์นี่คือรากฐานของเขตอาคมเปลวเพลิงสวรรค์ ซึ่งเป็นที่ที่เปลวเพลิงทั้งหมด จากบ่อเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์มารวมตัวกัน เว้นแต่พวกเจ้าจะอยู่ในระดับเทพสงครามแล้ว ไม่ว่าพวกเจ้าจะร่วมมือกันเท่าไหร่ ก็ไม่อาจทำลายเขตอาคมนี้ลงได้ ตายซะเถอะ แน่ใจนะครับว่าจะทำลายไม่ได้นะครับ มีอยู่คนนึงจะทำลายได้ แล้วก็ มั่นใจเลยนะครับว่าเขากำลังรอตอนต่อไปเพื่อที่จะทำลายเขตอาคมที่บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวภูมิใจนักภูมิใจหนานะครับ เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันอีกทีนะครับ ก็ไม่รู้จะมาตอนไหนบางทีมาแล้วผมก็ลืมดูด้วย นี่ก็ออกมาได้สองวันแล้วเพิ่งจะมาเห็นว่าอ้าวมาแล้วนี่หว่า ก็เลยรีบทำให้นะครับ ยังไงไว้เจอกันอีกทีครับ สวัสดีครับ